บอกเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเขย่าทานทุกเช้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของโปรตีนที่ให้กรด อะมิโนนะครับที่จำเป็นนะครับ ถ้าเราลองไปศึกษาดูนะครับทำไมต้องเลือกทานกรดอะมิโนที่จำเป็น ไหนๆเราก็จะเลือกกินแล้วก็กินให้มันครบทีเดียวเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายๆ ฉลากเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวสี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปทานอาหารอย่างอื่นถูกไหมครับ เพราะว่าเราต้องการดูแลสุขภาพ แต่อันนี้มันครบแล้วเก้าตัวที่เราจำเป็นที่เราไม่สามารถที่จะให้ร่างกายเราผลิตออกมาได้นะครับ เราก็ทานตัวนี้ดีกว่า และที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการดูดซึม นะครับ การดูดซึมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำการดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นมันก็กินเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่ากินเป็นเนื้อสัตว์เนื้ออ่าอย่างอกไก่อย่างไข่ขาวอะไรอย่างเงี้ยไข่ต้มอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ มันมันกินก็ไม่อิ่มนะ แต่ว่าปริมาณของโปรตีนที่เราได้เนี่ยมันได้ไม่เท่ากับจำนวนชิ้นที่เรา กินเข้าไป มันจะทอนหายไปอีก มันเกิดการย่อยอะไรพวกนี้เพื่อจะได้ ในส่วนของโปรตีนไป น้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับ อันนี้เขาจัดการมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้ร่างกายเราเอาไปใช้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้บ่อยๆนะครับ ให้หลายๆคนเนี่ยได้ เข้าใจนะครับ แบบที่ผมเข้าใจ